สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดเพ็ญสิมาเว้าเรื่องราวของว่าได้พบพ้อผู้ใดแหน่ ได้เฮ็ดอีหยัง ได้เจออีหล่าน้อยแบบใดยังไงนะคะพี่น้อง แล้วก็ได้นำของต้อนของฝากไปให้อีหล่าน้อยนำ โอ้ย ภาคภูมิใจหลายพี่น้องนะคะ จริงๆ แล้วก็ว่าตั้งใจว่าสิเอาไปฝากอีหล่าน้อยตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วล่ะนะคะ ก็คือแหนมเนืองนั่นเองนะคะพี่น้อง แอดเพ็ญเองมักแหนมเนืองเจ้านี่ว่ามันแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้รับการเป็นพรีเซนเตอร์แต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อ แต่บอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่กินมาโดน หรือว่าจะติดลิ้นติดปาก ความประทับใจของแอดเพ็ญนะคะ แอดเพ็ญเองก็สิกินตลอดนะคะพี่น้องนะคะ ก็เลยได้นำไปฝากอีหล่าน้อยนะคะ ซึ่งก็ได้นำไปฝากอีหล่าน้อย พ่อโจนะคะ แล้วก็พ่อนนท์นะคะ แล้วก็พ่อยุทธนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการอยากนำไปฝากสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นของฝากเล็กๆ น้อยๆ จากเพชรแสงตะวัน ABJ ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าตรงนี้และที่สำคัญก็คือสิเริ่มต้นเว้าให้ฟังตั้งแต่ว่าได้อีหยังอีก ก็คือได้ลายเซ็นจากลูกพี่น้อง แอดเพ็ญไปได้ลายเซ็นจากลูกก็คือจากอยู่หน้ากังนัมคลินิกพี่น้อง แอดเพ็ญให้ลูกได้เซ็นใส่โทรศัพท์ ใส่เคสทางหลังโทรศัพท์แอดเพ็ญเลย แอดเพ็ญได้ลายเซ็นอุ๋งอิ๋งติดโทรศัพท์ที่จะนำพาแอดเพ็ญทำมาหากินกับช่องยูทูบนี่ล่ะเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นโอกาส พออีหล่าน้อยเซ็นให้เท่านั้นล่ะพี่น้อง ตกแลงมา แอดเพ็ญเองกะได้มีโอกาสนำก้นอีหล่าน้อยขึ้นไปเทิงโบสถ์นะคะ ได้ไปไหว้หลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อเจ้าอาวาสก็คือหลวงพ่อสิทธิ์นะคะ แล้วก็หลวงพ่อเสือนะคะ แอดเพ็ญได้มีโอกาสได้กราบไหว้นำกัน พร้อมกันกับอีหล่าน้อย เป็นบุญตาของแอดเพ็ญอีหลีนะคะ นี่อาจจะเป็นผลพวงจากการได้เซ็นลายชื่อ และอีหล่าน้อยเซ็นชื่อใส่โทรศัพท์ให้แอดเพ็ญก็อาจเป็นได้ เพราะแอดเพ็ญตามไปโดยบ่รู้ว่าเพิ่นสิไปไสเลยพี่น้อง อยู่ๆ แอดเพ็ญก็ได้นำก้นไปเรื่อยๆ ได้ไปพบพ้อกับหลวงพ่อนะคะ บอกเลยว่าเป็นบุญตานะคะ เป็นบุญบารมีของแอดเพ็ญนะคะ แอดเพ็ญก็ได้ลงคลิปให้พ่อๆ แม่ๆ FC ได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ย้อนไปเบิ่งก็ได้เด้อพี่น้อง แอดเพ็ญเองก็ลงคลิปไว้ให้เบิ่งแล้วว่ามีโอกาสเป็นบุญบารมีที่ได้มีโอกาสได้พบพ้อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ค่อยย้อนเบิ่งกันแล้วกันนะคะ และที่สำคัญหลังจากนั้นนะคะ แอดเพ็ญเองก็ได้ไปพบพ้อกับหลายผู้หลายคนเนาะ แอดเพ็ญเองก็มีได้ถ่ายรูปมาฝากมาต้อนสู่ผู้สู่คนที่แอดเพ็ญได้ไปสัมผัสใกล้ชิดเนาะพี่น้อง แต่ว่าบางผู้บางคนก็บ่ได้หมายความว่าบ่ได้พบได้พ้อ ได้พบได้พ้ออยู่นะคะ สำหรับพระเอกนางเอก แต่ก็บ่มีโอกาสได้ถ่ายรูป ถ่ายรูปร่วมกันกับเพิ่นนะคะพี่น้อง ก็จะมีได้เข้าไปพบพ้อกับพ่อยุทธก็ได้ถ่ายรูปกับพ่อยุทธเนาะพี่น้องเนาะและที่สำคัญก็คือได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปกับบอสโจ กับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับพ่อนนท์นะคะ อยู่หน้ากังนัมคลินิกแล้วนะคะ และที่สำคัญก็คือได้มาเจอพ่อยุทธนะคะ แล้วก็ได้เจอน้องอั่งเปานะคะก็ขอถ่ายรูปกับน้องอั่งเปานะคะ แล้วพร้อมกันนี้ก็จะมีครูปอนะคะ ระหว่างที่เพิ่นไปนั่งรอนะคะนั่งรอ ให้ พระเอกนางเอกเพิ่นได้ร่วมบุญร่วมกุศลในงานนะคะ ก็คือในช่วงสอยดาวนะคะ ก็ได้ไปขอถ่ายรูปกับเพิ่นโอ้ยเป็นสิ่งที่บอกได้ว่าลำดับบอกให้ฟังแทบจะครบทุกเรื่องเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการประทับใจนะคะอีหลาน้อยเองก็ได้ฝากช่องให้แม่ในมื้อนี้พร้อมนะคะจังใดเสียก็คือถ่ายคลิปแอดเพนก็สิลงหอยให้เบิ่งนะคะ พร้อมกันนี้ก็ได้พบพ่อแม่ FC หลากหลายได้พูดคุยกัน แต่อาจจะบ่ได้ บันทึกเสียงมาเว้าให้กันฟังเนาะพี่น้องเนาะเพราะอาจจะเป็นการบ่ได้รับอนุญาตจากเพิ่นนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่แอดเพนได้ไปพบพ้อมาแอดเพนได้ไปเห็นแอดเพนได้ไปสัมผัสมาแอดเพนเอามารวมลงไว้ในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากพ่อแม่ FC เข้ามากดคอมเมนต์เว้าคอมเมนต์คุยกันนะคะ แสดงความคิดเห็นร่วมกันนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ออกไปพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ เด้อพี่น้องเด้อหากท่านใดกดแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณหลาย ๆ ในความกรุณาอย่าลืมฝากแชร์ออกไปเด้อพี่น้องเด้อฝากช่องของแอดเพนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่ๆน้องๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยนำอีกจักช่องในเด้อพี่น้องเด้อเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ อย่าลืมถ่ายคลิปนี้แอดเพนเอง มีบอโจ และก็อีหลาหน่อยอุ๋งอิ๋ง พ่อลูกคู่บุญได้ฝากช่องให้กับแอดเพนด้วยเชิญติดตามรับชมนะคะ ขอบบุญขอบคุณไปทาง บอโจกับอีหลาหน่อยนำเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายนะคะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามเลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ ได้ฮอด 100,000 subscribe เร็วๆ
สวัสดีครับพี่น้องอุดรธานีครับ เสียงแหบเสียงแหบครับพี่น้อง ขอไปหลายๆ ครับ อยู่ดีมีแฮงกันครับพี่น้อง ผมว่าจบแบบเท่ๆ ครับ ผลงานเพลงจบๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ มื้อเจ้าสิไปก็พอ เหตุผล ที่เขาคาดองความสุขเสียฟ้า คนที่นา กลายเป็นของ เมื่อเจ้าไปดี เป็นเจ็บสบายใจคนเรา จบแบบเท่ๆ ยินดีกับเขา หน้าที่แฟนเขา เธอลบเจ้าจาก จบแบบเท่ๆ ความรักสอง ยินดีกับเขา จบแบบเท่ๆ ไปแบบแม่นอายสิหัวใจสำได้